เป็นไปได้หรือไม่คะที่คนบนเรือเนี่ยจะโยนความผิดให้กับคุณแซนคนเดียวอะค่ะ
เป็นไปไม่ได้ครับอันนี้บอกได้เลยนะบอกได้เลย นะครับ ใครที่ก่อกรรมทำเข็ญว่าได้รับกรรมกันทั่วหน้าเอาแค่นี้แล้วกัน
อืม
นะแล้วก็ไม่ผิดหวังในการทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และผมเนี่ยก็ติดตามคดีอย่างใกล้ชิดนะครับ ไม่ผิดหวังเอาแค่นี้ไม่ผิดหวัง
ครับ
คาดว่ามันจะออกมาเป็นอุบัติเหตุหรือเป็นความประมาทของใครสักคน
มันไม่ใช่ใครสักคนมันหลายคนเอาแค่นี้นะหลายคน นะครับ
คือมันเป็นเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุไหมคะ จากที่หลักฐานที่ทนายเห็นนะคะ
มันก็มีการกระทำโดยเจตนาก็มีการกระทำโดยประมาทก็มีนะครับมีหมดครับทั้งประมาททั้งเจตนามีหมดนะครับ
อืม
เพราะมันมีหลายฐานความผิดไง นะครับนะ
เจตนาที่ว่าเนี่ยค่ะ มันสามารถทำให้คุณแตงโม ตกเรือได้เลยไหมคะ
คือการกระทำโดยเจตนาเนี่ยนะ มันมีเจตนาหลายอย่าง นะเช่นเรื่องการทำลายพยานหลักฐานเรื่องการแจ้งความเท็จส่วนไอ้เรื่องการตายเนี่ยเป็นเรื่องการกระทำโดยประมาทนะครับนะหลักๆ
อืม ได้คุยกับตำรวจไหมฮะว่าวันปิดคดีเนี่ยจะต้องมีการแถลงแบบชี้แจงให้คลายข้อสงสัยเป็นทีละข้อกับตำรวจได้บอกเราไหมฮะว่า
คุยแล้วครับแต่เรื่องอันนี้มันเป็นเรื่องระดับตร
ครับ
นะครับหมายถึงระดับถึงท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพิจารณาเรื่องการแถลงข่าวเนี่ย
ครับ
คงไม่เกี่ยวกับท่านผู้กำกับที่โรงพักนี้นะครับเป็นเรื่อง นโยบายนะครับ
ครับ
แต่ผมก็ได้เรียนท่านไปแล้วว่า มันควรจะออกมาตอบข้อสงสัยนะเพราะถ้าเกิดท่านไม่ตอบเนี่ยทัวร์ก็ลงผมทุกวันนะ ยังไงถ้าไม่เห็นแก่ใครก็เห็นแก่ผมนี่นะฮะ ก็อยากให้มาตอบ ที่สังคมสงสัยอยากให้ตอบ นะ
ครับ
ครับส่วนท่านจะตอบได้แค่ไหนก็แล้วแต่ดุลพินิจของสำนักงานนโยบาย ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืมอย่างนี้คือวันนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนพวกหน่วยงานต่างๆที่พยายามที่เหมือนจะเข้ามาทั้ง DSI เองหรือว่าอะไรเองจะมาตรวจสอบข้อเท็จจริงตรงนี้เรามองว่ามันคงไม่จำเป็นที่จะต้องตรวจสอบอะไรแล้วไหมฮะ
คือเท่าที่ผมทราบกรมสอบสวนคดีพิเศษเขาส่งคนไปประชุมกับภาคหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เข้าใจกันดีแล้วว่าตำรวจทำงานไปแล้วถึงแค่ไหนมีอะไรที่ต้องทำเพิ่มเติมหรือไม่นะครับนะฮะอันนี้ไม่มีปัญหาเท่าที่ผมทราบได้รับรายงาน
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ก็คือไม่ต้องมีใครมาเข้ามาทำงานร่วมกับตำรวจแล้วถูกไหมฮะ
ครับ ก็ถ้าใครมีพยานหลักฐานก็ส่งมาที่ให้ผู้กำกับก็ได้นะหรือส่งมาที่ผมเลย
ครับ
นะครับใครมีหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยเอามาให้เลย
ครับ
นะครับ FC ของแตงโมหรือใครตะใคร นะใครมีคลิปมีอะไรติดต่อมาหาผมได้เลยนะ
ครับ
หรือไม่ก็ติดต่อที่ผู้กำกับได้เลยนะครับ
ไม่ต้องไปยื่นเรื่องเองอย่างเหมือนทนายนกเขาคุณรสนาอะไรเงี้ย
อันนั้นผมไม่ทราบนะแต่ว่าถ้ามีหลักฐานเนี่ยเอามาให้ผู้กำกับเลย
ครับ
มาให้ที่นี่เลยนะครับหรือถ้าไม่อยากมาให้ตำรวจก็มาให้ผมเอาไปให้ได้นะครับ
ครับ ครับ โอเคครับ
จบนะโอเค
แม่โอเคไหมคะ